สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศเช้าๆเนาะ อ่าเช้าของมื้อนี้ <laughs> มื้อสามค่ำเนาะ มื้อนี้แก้วตาได้มีโอกาสมาวัดเนาะ หรือว่าทางนี้เขาเอิ้นว่าค่ำจังหันเนาะ แต่ว่าทางสะหวันนะเขตนั้นได้ยินเขาว่าว่าค่ำพาบาแบกเนาะทุกคน แต่ละหม้องแต่ละบ่อนเอิ้นบ่คือกันเนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวทุกๆท่านเนาะที่อยู่ไกลจากบ้านแก้วตาว่าซั่นเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศวัดบ้านแก้วตาเบิ่งเนาะ เบิ่งว่าวัดบ้านข้อยนี่เป็นจั่งใดเนาะ อ่า มีหยังแหน่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นการสร้างสาพัฒนาไปฮอดไสแล้วเนาะทุกคน นี่และที่สำคัญมีอันนี้พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดล่าลาดชะตาธรรมทงหน้าค่ำนำโศกเนาะพี่น้อง อ่านก็ว่าถือขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปย่างเบิ่งรอบๆว่ามีหยังแหน่แล้วก็สิพาแล้วก็สิไปอ่าไหว้ธาตุพ่อใหญ่เนาะหรือว่าหม้องหม้องไว้อิหยังเขาเอิ้นอัฐิบ่หม้องไว้กระดูกหั้นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเพื่อเขามาเนาะ ข้อยมาไวก่อนหมู่เด้อพี่น้อง ข้อยมาผู้เดียวมาก่อนหมู่อีก หมู่ยังบ่ทันมาตอนนี้ประมาณหกโมงเจ็ดโมงเนาะ เจ็ดโมงย่างเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็คิดว่าหมู่เขามาเบิดแล้วแหละว่าซั่น ข้อยก็เลยมาเนาะพี่น้อง ไปไปย่างเบิ่งนำกัน สิมีพระใหญ่ ถ้าจื่อบ่ผิดพระองค์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีเท่าใดบ่รู้ไปเบิ่งก่อน <laughs> ย้านเว้าผิดเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นทางเข้าวัดเนาะพี่น้อง ก็กว้างขวางเติบวัดบ้านเรา แล้วก็สิมีศาลากลางน้ำเนาะพี่น้อง แต่เป็นหม้องพระอาจารย์เพิ่นอยู่เนาะ นี่ แต่ก็สิมีพระวันเกิดไว้ให้เราบูชา มีตั้งแต่วัน อ่า วันจันทร์ไปจนถึงวันวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วก็มาบูชาเนาะ วัดราชตาธรรม ทงนาค่ำนำโศก ข้อยก็หาอยู่เฮิงแล้วข้อยหาก็รู้ว่าชื่อวัดอันนี้เนาะ ข้อยรู้แต่วัดทงนาค่ำเนาะพี่น้อง นี่แก้วตาเกิดวันศุกร์พู้นเด้อพี่น้อง ยืนกอดเอิกอยู่พู้น นี่มีอันนี้อีกพี่น้อง มีเขาเอิ้นว่าหยัง เอิ้นบ่เป็นแต่ว่าสวยงามเลยแหละทุกคน มานั่งถ่ายรูปหม้องนี้เนาะ ไผที่ใส่บาตรหยาดน้ำแล้ว แล้วก็มีพระใหญ่ เดี๋ยวสิไปถามจั่วน้อยเนาะว่าพระใหญ่เราบ้านเราสร้างขึ้นปีใดแล้ว บ่กล้าเอิ้นถาม ไปหาเบิ่งเอา <laughs> ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบๆก่อนจ้ะ อ้อมเบิ่งรอบๆอันนี้คือพระใหญ่ จื่อบ่ได้จื่อได้แต่ว่าปีแม่ป้าเกิดลูก <laughs> บาปบ่จักพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นแนวนี้อีหลี จื่อได้ส่ำนั้นอีหลี มาถ่ายวัดมื้อนี้ก็ได้ เออ วัดก็เพิ่นขยายออกเนาะ แต่ก่อนก็น้อยๆ ต้นไม้ใบหญ้าก็งามเติบพี่น้อง ซิมซิม เขาเอิ้นว่าซิมเนาะพี่น้องหม้องนี้ บ่รู้ว่าเขาไว้ใส่หยังข้อยก็บ่รู้เนาะ ข้อยรู้แต่ว่าซิม เขาพาเอิ้นซิมข้อยก็ซิมซิมนำเนาะพี่น้อง เบื้องนี้ก็สิเป็นเบื้องเขามาตีกลองเพลกลองแลงหั้นแหละ นี่สามเณรมาตีกลองเพลกลองแลงแล้วก็หม้องไหว้หมากกะเล่อพู้นพี่น้อง พู้นละพู้นละ พู้นละหม้องไหว้หมากกะเล่อ นี่เดี๋ยวสิไปธาตุพ่อใหญ่เนาะ ถ้าข้อย ข้อยยังสิจื่อได้อยู่บ่ เขียนไว้ นี่สิเป็นทางหลัง โอ้ บักม่วงหลายขนาดพี่น้อง ลักบักม่วงวัดบาบ่พี่น้อง แต่ว่าก็เคยไปขอแล้วเนาะกับสาวเจวเทื่อหนึ่งอยู่วัดอันนั้นเด้ธาตุพ่อใหญ่ข้อย มากราบมาไหว้เพิ่นก่อนพี่น้อง เพราะว่าตอนแก้วมาแต่ไทย อ่า ไปพักอยู่กับลูกอยู่สะหวันนะเขตหั้นเนาะ ฝันเห็นเพิ่นเนาะพี่น้อง ฝันเห็นเพิ่น หั้น มีแต่พี่แต่น้องเพิ่นเบิดแหละนี่ แม่นเบิด ขอไหว้ก่อนเด้อพี่น้อง ไปพี่น้อง บัดนี้เราก็สิย่างไปเอาของกินเราเลยเนาะ รู้สึกว่ามีคนมาแล้วพี่น้อง ข้อยแต่งบ่เป็น เดี๋ยวสิย่างไปทางพู้นเนาะ ย่างเดินอยู่ทางหลังเนาะทุกคน วัดบ้านข้อยก็พอเบิ่งอยู่เดะพี่น้องเอ้ย พัฒนาไปไกลเติบ
มันหมดแล้วเลยซื้อตกเท่าไหร่มาซื้อ
นี่พี่น้อง มีแต่เห็ดเพาะเนาะมื้อนี้มา เขาเอิ้นหยังขำจังหัน อ่า คันอยู่ทางสะหวันนะเขตเพิ่นว่าขำพาบาแบก ก็ต้องว่า
เอิ้นต่างกันเนาะ
เออ เอิ้นต่างกัน ขำพาบาแบกนี่ขำจังหัน นี่มีแต่เห็ดเพาะข้อยก็ได้เห็ดเพาะมา
อู้เจ็บเอว เป็นยังหวะ ช่วงนี้เฮ็ดพอหลาย
เต็งสองขาแม่น เอ้ย
แต่กูก็ลงคือกันแล้วคันบ่เบิ่งตอนนั้นคุณ
มันมี เขาคือว่าเขียนไว้
บ่ ให้แล้ววะ
จื่อได้แต่ว่าปี
พ่อสอ
ลูกไม่ป่าเกิด
เออ เอออยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นเอาให้เบิ่ง โดยมาได้ สองอาทิตย์แล้วเด้
แม่นแหละแม่นว่าอยู่ไหนแม่นบ่
ยกผ้าขาวมาเลยทุกคน
กูก็บ่เคยอันนั้น
เมื่อแล้วบ่นี่ อิหยังบ่ถาหาพร
ว่าเอาพรเนาะอยากรับคือซะ
เนาะ
<laughs>
ใจ
สั่งแล้วว่ากองบุญ
ยังว่าบ่มีไผมายังคอยผู้เดียวนี่มานี่นั่ง
ใช่ไรบ่มาบ่
ได้ อันนี้นะ ช่างเอ้ย อาจารย์เราอยู่
เลยค่าจะท้ายเรา
นั่น
ปีเท่าไหร่
สองพันเก้า
สองพันเก้า
พันเก้าเท่าไหร่
อ่าคริสตศักราชก็ได้
ที่สามเดือนสอง
นั่น
สิบ
บ่ได้ยินนี่ เอฟ ซี บ่ได้ยินนี่
สร้างวันที่เก้าเดือนสองสองพันเก้า
วันที่เก้าเดือนสองสองพันเก้า
แมนสำเร็จที่สามเดือนสองสองพันสิบ
อัน อ๋อสำเร็จวันที่
สาม
สามเดือนสอง
เดือนสองสองพันสิบ
สองพันสิบ
เป็นปีหนึ่ง
อืม
น้อง
เอามึง กันมึงเอาเพชรเพชร
<laughs> ก็ยังว่าบ่หานเว้าไปหมั่วนี่ก็เลยว่า
อืม
ถาเบิ่งห้าหม่องเขียนคือบ่เห็นหม่องเขียน
อยู่ไหน
คันคืออยู่ทางอันประเทศไทยเพิ่นมันสิเขียนไว้
เนี่ยเขาเขียนเขาบอกไว้แล้ว
แม่นให้เห็นให้อ่าน
อืม
มูลค่าอิหยังอันนี้
ตาย เบิ่งที่น่ะ เบิ่งเนี่ยโอ้ย
มาได้สองทิศแล้วพอลูก เลย ไปหาพรนำเขาก่อนค่ะแต่ท้ายคลิป
Kita siapa? Saya nggak tahu. Tapi kan mana ada di
ใช่
Buat biar kan hal itu. Sama eh belakang apa dalam tidak.
สิล้างถ้วยมีแต่คนมาล้างซอยเต็มอยู่สามสี่คน ตั้งแต่พี่น้อง สามสี่คนมาซอยขอยล้างถ้วยนี่ ล้างล้างบ่แล้วดอกล้างแล้วก็นี่ป้าไปข่อยไล่ <laughs> เลียถ้วยจนแป้นว่าจะมาให้เลียอะไรก็อย่ามันครบ นี่มาตอนนี้มีสามขาพี่น้อง แต่มันยางไหนจังได มันขยกเอา มาวัด แล้วแล้ว ตอนนี้กันแล้วเป็นที่เทียมหอยทุกคนล้างถ้วยแล้วยังแล้วแล้วเนาะสิมื้อเนาะพี่น้องเนาะฝากเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งวัดเนาะพี่น้องเนาะค่ะบรรยากาศในวัดก็สิประมาณนี้แหละเฮาถือโอกาสว่ามา ขำจังหันเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนเพลก็สิมาใหม่เนาะสามมื้อเนาะขำจังหันทางนี้เนาะพี่น้องก็นั่นละกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีค่ะ